สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะ เจอกับโรสอีกแล้วนะคะ กับ เม้าท์โมเมนต์ เอิร์ท มิก นะคะ โรสก็ไม่คิดนะว่าตัวเองจะได้ทำคลิป เม้าท์โมเมนต์ เอิร์ท มิก แบบติดติดกันต่อๆกันขนาดนี้นะคะ แต่ต้องยอมรับเลยว่าช่วงเนี้ยโมเมนต์ความหวานของคู่ เอิร์ท มิก เนี่ยมาแบบยาวต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงก่อนวันเกิดน้องมิก ช่วงวันเกิดน้องมิกช่วงหลังวันเกิดน้องมิกที่มีมาโชว์แบบตัดพงตัดผมให้กันโชว์สวีทหวานไปอีกนะคะ จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ มีเป็นไลฟ์ทาง ไอ จี ของน้องมิกนะคะ เป็นไลฟ์แบบปาร์ตี้ทิปปาร์ตี้วันเกิดนะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองกันนะคะสำหรับปาร์ตี้วันเกิดของน้องมิกนะคะ ก็ได้ดูกันไหมเอ่ยสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์นี้นะคะ สามารถไปหาดูได้ทาง YouTube นะ เราเห็นมีหลายคนเหมือนกันที่เขา record เอาไว้ แล้วก็เอามาลงทาง YouTube นะคะ ก็สามารถไปหาดูก่อนได้เลยสำหรับใครที่ดูแล้วหรือใครที่อยากจะฟังโรสมาเล่าเมาส์โมเมนต์นะคะ ก็สามารถมาฟังด้วยกันก่อนได้นะคะ ก็สำหรับโรสโรสก็จะเป็นประมาณแบบว่าเอ่อเล่าตามที่โรสจำได้นะคะ โมเมนต์เป็นแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ หรือเป็นโมเมนต์ที่โรสชื่นชอบนะคะ ถ้าเกิดใครแบบอยากดูแบบเต็มๆยาวๆจุกๆก็สามารถไปหาดูได้นะ อย่างที่โรสบอกเมื่อกี้นี้ว่ามีใน YouTube นะคะ ยาวๆเนี่ยประมาณชั่วโมงสี่สิบเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเกือบสองชั่วโมงกันเลยทีเดียว <laughs> โอเค สำหรับไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ หลายคนก็คาดหวังและตั้งตารอนะคะ ว่าจะได้เจอพี่เอิร์ธโผล่มาในไลฟ์นี้นะคะ แต่โรสพูดเลยว่าในไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ ไม่เห็นพี่เอิร์ธเลย เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาพี่เอิร์ธเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่ว่ากลับรู้สึกและสัมผัสได้นะว่าพี่เอิร์ธเนี่ยอยู่กับน้องมิกตลอดเวลา รู้ได้ยังไง ถามว่ารู้ได้ยังไง พูดเลยพวกเราชาวด้อมเนี่ย เอ่อ ถึงแม้ว่าจะโดนแย่งหน้าที่ในการเป็น shipper บ่อยๆนะคะ แต่พวกเราเนี่ยก็มีความสามารถทักษะในการคิดวิเคราะห์และก็สืบค้นในขั้นดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ แค่ว่าเสียงของพี่เอิร์ธเนี่ยไม่ได้ยากสำหรับพวกเราเลยนะคะ บางคนบอกว่าเออแค่เสียงลมหายใจเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นพี่เอิร์ธแน่ๆนะคะ สำหรับโรสนะโรสได้ยินเสียงหัวเราะ คือเสียงของพี่เอิร์ธเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะ คือได้ยินเสียงหัวเราะของพี่เอิร์ธเสียงแบบอารมณ์แบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้แล้วว่าเป็นพี่เอิร์ธนะคะ ก็ นั่นแหละไม่ได้ยากเลย แต่ แต่มีอยู่คนนึงสิที่แบบว่าไม่เห็นด้วยกับพวกเราและพยายามปฏิเสธว่าไม่ใช่พี่เอิร์ธนะคะ ก็คือเจ้าของงานเจ้าภาพงานนี่แหละ น้องมิกซิล ก็แบบไม่ยอมตอบนะว่าเป็นพี่เอิร์ธหรือว่าไม่ใช่พี่เอิร์ธ มีน้องมิกเขาก็เรียกคนที่เป็นข้างหลังกล้องนะคะ คนที่เป็นข้างหลังกล้องว่าแบบ backstage นะคะ อารมณ์ประมาณว่าน้องมิกแบบเอ่อกำลังทำโชว์ทำการแสดงอยู่นะคะ แล้วก็มี backstage มี staff คอยช่วยเหลือนะคะ โอเค น้องบอกว่าไม่ใช่พี่เอิร์ธบอกว่าเป็น backstage backstage ก็ backstage ค่ะ ก็เอาไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมน้องมิกเนี่ยถึงชอบแบบมองเลยกล้องเนี่ยออกไปมองแบบมองหา backstage บ่อยจังเลยค่ะ ไม่รู้ทำไม เออดูแล้วอบอุ่นใจหรือยังไง <laughs> แล้วก็หลายหลายหลาย moment เนี่ยก็รู้สึกว่าน้องมิกเนี่ยจะเอ่อดูอ้อนๆ backstage บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างตอนเริ่มไลฟ์เนี่ยคือโรจะเข้าไปไลฟ์ตั้งแต่เขาเริ่มเลยนะ เหมือนเขาจะกำหนดไลฟ์ว่าเริ่มตอนประมาณบ่ายสามโมงโรจะไปรอตั้งแต่บ่ายสองห้าสิบเก้าไปรอตั้งแต่บ่ายสองห้าสิบเก้าแต่ว่าเหมือนจะมีเอ่อผิดพลาดนิดหน่อยเพราะเขาเริ่มไลฟ์กันประมาณบ่ายสามนิดๆแต่บ่ายสามห้านาทีโดยประมาณนะโรสก็จำไม่แม่นอ่ะโรสก็เข้าไปใช่ปะตอนนั้นอ่ะ กล้องมันจะเป็นแนวนอน เป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะ ปกติเขาไลฟ์กันเขาจะทำเป็นแนวตั้งอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าเออน้องมิกก็นอนเป็นแนวนอนนะคะ แล้วสักพัก เออ สักพักก็มีคนช่วยนะคะ คาดว่าน่าจะเป็น backstage ของน้องมิกนี่แหละมาช่วยแบบพลิกกล้องให้กับเป็นแนวตั้งนะคะ ซึ่งตอนแรกโรสก็ไม่ได้เข้าใจภาษาท่าทางของน้องเท่าไหร่ แต่พอดูอีกทีมาดูคลิปอีกทีหนึ่งก็รู้สึกว่า เอ๊ะท่าอย่างนี้ของน้องคือเป็นการอ้อนๆหรือเปล่าว่าแบบช่วยกลับกล้องให้หน่อยสิอะไรอย่างนี้ มันก็ดูน่ารักอะเรารู้สึกว่าแบบอ้อนนะอ้อนจริงๆนะ แล้วนอกจากนี้ก็มีแบบเออนิดๆหน่อยๆแบบว่าอ้อน backstage ให้ช่วยเติมน้ำให้หน่อย ก็คือในไลฟ์นะน้องกินน้ำตลอดเวลา <laughs> กินน้ำบ่อยมากแต่น้องบอกว่าตัวเองไม่ได้กินเยอะกินแค่แบบจิบๆนะคะ แต่ก็เติมไปแล้วสักรอบนึงมันไม่แน่ใจเติมน้ำอยู่สักรอบนึงแล้วน้ำก็ไม่ได้แก้วเล็กๆแต่แก้วใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วยังไงต่อนะ อ๋อ <laughs> ตอนแรกก็เรียกว่าแบบ backstage ตอนแรกก็เรียกว่า backstage ไปไปมาๆอ่า backstage เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสถานะกลายเป็นสมพร อ่า ตอนต้นไลฟ์บอกสมพรหลับ แต่ก็นั่นแหละน้องแมวก็อาจจะไม่ได้แบบนอนนอนนานอะไรขนาดนั้น ไปไปมาๆ backstage กลายเป็นสมพรนะคะ บอกให้ช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ให้ก็ไม่เรียก backstage แล้วเรียกแบบสมพร สมพรหยิบอันนี้ให้พ่อหน่อย หยิบอันนี้ให้พ่อให้พ่อหน่อยลูกนู่นนี่นั่น เออ ลูกแมวบ้านนี้เก่งจริงๆนะคะ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ ช่วยเหลือน้องมิกได้ทุกอย่างจริงๆ น้องแมวพันธุ์ British Shorthair ตัวนี้เก่งอะไรขนาดนี้นะ ซึ่งแฟนคลับเขาก็แบบสมพรเหรอ สมพรอะไร สมเอิร์ธหรือเปล่าฮะ สมเอิร์ธหรือเปล่า อ่ะน้องมิกก็ยังไม่ยอมอีก มีการเถียงว่า เอ่ออะไรนะ สมเอิร์ธไหนไม่รู้จัก สมเอิร์ธไหนไม่รู้จัก โอเค สมเอิร์ธไหนไม่รู้จัก อ่ะบอกสมเอิร์ธไหนไม่รู้จัก โอเค ไม่รู้จัก แต่ทำไมตอนท้ายๆไลฟ์เนี่ย เรียกหาสมเอิร์ธ ก็คือมันเป็นช่วงตอนที่น้องมิกเขาดูเป็นคลิปนะคะ ที่เป็นคลิปคำอวยพรจากพี่ๆในตึก จี เอ็ม เอ็ม เนี่ยเอออวยพรให้กับน้องมิกนะคะ พอดูไปดูมาเอาเหมือนกับเน็ตมันค้าง มันดูต่อไม่ได้นะคะ น้องมิกเขาก็เลยส่งสายตาไปหาหลังกล้องขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกน้องไม่เรียก backstage แล้วนะ น้องเรียกเป็นสมพร แต่ครั้งนี้น้องไม่ได้เรียกสมพร น้องหันไปหา back เอ้หาคนหลังกล้องแล้วก็พูดว่าสมเอิร์ธแล้วจะช็อตเอง สมพรอ่ะสมพรช่วยหน่อยนู่นนี่นั่นโอเค แล้วบอกไม่รู้จักสมเอิร์ธ
เน็ตค้าง <laughs> มาทั้ง จี เอ็ม เอ็ม มันค้างอ่ะทำไมเดีย สมเอิร์ดเอ้ย สมพร
เสร็จแล้ว อันไหนอีกนะอ๋อมาอีกแล้วกับประโยคนี้อ่าบางคนอาจจะคุ้นเคยกับประโยคที่น้องมีเคยพูดว่านอนไหนก็ได้โตแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยสำหรับแฮชแท็กนี้ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ตอนที่เขาแซวแซวน้องมิกว่าคืนนี้ไปนอนที่ไหนแล้วน้องมิกก็มาตอบว่านอนไหนก็ได้โตแล้ว ครั้งนี้ก็คล้ายๆกันแต่เป็นแบบว่าอ่าอยู่กับใครก็ได้โตแล้ว ก็คือแฟนคลับก็ถามว่าอยู่กับใครอยู่กับใครก็อยากให้น้องมิกตอบน้องมิกก็ไม่ตอบไม่บอกสักทีแต่ก็บอกว่าอยู่กับใครก็ได้โตแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เช่นเคย น้องยังคงมาตรฐานความขิงของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ในไลฟ์นี้ก็มีความขิงโผล่มาให้เห็นอยู่เหมือนกัน ก็คือแฟนคลับเขาถามว่าพี่เอิร์ธได้ได้ให้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไรให้กับน้องมิกแล้วน้องมิกก็บอกว่า ไม่บอกดีกว่า แปลว่าให้ไปแล้วแน่ๆเลย อยากรู้เลยอะว่าให้อะไรอะเขาก่อนสัมภาษณ์กับวันบันเทิงน้องมิกบอกว่าลุ้นๆอยู่ว่าพี่เอิร์ธให้อะไร แต่ครั้งนี้เป็นบอกว่าไม่บอกดีกว่า ก็น่าจะแปลว่าพี่เอิร์ธให้ไปแล้วแน่ๆเลย แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าพี่เอิร์ธให้อะไร อ่ะให้สงสัยอีกแล้วเขาก่อนน้องมีให้ของขวัญอะไรพี่เอิร์ธก็สงสัยไว้รอบหนึ่งแต่ก็มาเฉลยตรงเออพี่อาร์มไปทัวร์บ้านพี่เอิร์ธนะคะ ก็เลยได้รู้ว่าให้ไดร์เป่าผมเป็นของขวัญวันเกิด แต่ครั้งนี้พี่เอิร์ธให้อะไรน้องมีเป็นของขวัญวันเกิด <sighs> โอเค เดี๋ยว ถ้าเขาอยากให้เรารู้เราก็คงจะได้รู้ในสักวันหนึ่งเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะรอได้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องสมพรสมเอิร์ธแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะโป๊ะไปแล้วนะว่าสมเอิร์ธนะคะ น้องมิกก็ยังคงดันด้นที่จะเรียกพี่เอิร์ธว่าสมพรอยู่เช่นเคยนะคะ ตลกมากตรงที่ก่อนปิดไลฟ์ก็คือแฟนคลับเขาให้ให้เหมือนกับว่า อยากเห็นหน้าสมพรจัง ซึ่งความหมายของแฟนคลับไม่ได้หมายถึงสมพรจริงๆนะคะ หมายถึงสมเอิร์ธอยากเห็นพี่เอิร์ธจังให้พี่เอิร์ธเข้ากล้องสักนิดนึงได้ไหมก่อนที่แบบว่าจะปิดปิดไลฟ์ครั้งนี้ไปแฟนคลับก็บอกเอออยากเห็นหน้าสมพรจังแล้วน้องมิกก็เลยบอกเออสมพรอยู่ไหนสักพักก็มีคนส่งสมพรมาให้นะคะ น่าจะมีคนแบบอุ้มสมพรมาให้ แล้วน้องมิกก็เลยบอกว่าขอบคุณสมพรที่อุ้มสมพรมาให้อ่ะ ตัวเองก็โป๊ไปแล้วเรียกเขาสมเอิร์ธไปแล้วก็ยังไม่ยอมรับอีกนะเสร็จแล้วเรียกเสร็จก็มีทำหน้าทำตาใส่กับให้กับอ่ะสมพรละกันในเมื่อน้องอยากเรียกสมพรก็สมพรให้กับสมพรด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็อยู่คนเดียวไม่เหมือนอยู่คนเดียวจริงๆนะ แปลกมากงงมากสำหรับคู่นี้ไม่ได้อยู่ร่วมเฟรมกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะไม่ได้เห็นคนสองคนอยู่ข้างกันแต่ก็มีโมเมนต์ได้ทำได้ยังไง อย่างที่โรสบอกว่าน้องมีก็มีช่วงหนึ่งที่ได้ดูเป็นคลิปนะคะขอบคุณจากพี่ๆในตึก จี เอ็ม เอ็ม แต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยเด็ดมากเลยนะคะก็คือไม่ใช่เป็นพี่ๆจากตึก จี เอ็ม เอ็ม นะคะเป็นพี่สาวแท้ๆของน้องมิกก็ได้มาร่วมส่งคลิปเป็นอวยพรวันเกิดให้กับน้องมิกด้วยนะคะพี่คนนี้คือคือพี่เหมียวนั่นเองนะคะชื่อคล้องกันกับน้องมิกเลยเหมียวมิกเออชื่อคล้ายๆกันไม่ใช่แค่ชื่อเท่านั้นหน้าก็คล้ายๆกันคือโรสเคยไม่ใช่แค่โรสหรอกแฟนคลับหลายคนน่ะเขาเคยเอารูปน้องมิกไปทำเป็นแบบว่าให้เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงนะคะแล้วก็แบบ มีหลายรูปหลายมุมเหมือนกันที่น้องบีก็ดูเผินๆแล้วคล้ายๆกับพี่สาวเลยนะคะก็คือเขาไม่ได้คล้ายกันแค่ชื่อเท่านั้นเขาคล้ายกันแบบไปยันหน้าตาด้วยก็อย่างว่าแบบพี่น้องกันนะน้องเป็นธรรมดาที่จะคล้ายกัน แล้วก็เหมือนมีแฟนคลับชมพี่สาวน้องมิกอยู่นะล่าสุดบอกว่าเออแบบพี่สาวน้องมิกแบบสวยจังเลยแล้วน้องมิกก็บอกว่าพี่สาวได้มิกมาเอ๊ะ <laughs> คืออะไร มิกต้องได้พี่สาวสิหรือไม่ก็ได้แม่อะไรอย่างเงี้ยได้คนที่อายุเยอะกว่าสิ จากคลิปนั้นที่พี่เขามาอวยพรวันเกิดให้กับน้องมิกนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าแบบเออถึงความรักความคิดถึงของทั้งสองคนทั้งสองพี่น้องนี้นะคะก็เออกับพี่เหมียวเหมือนพี่เหมียวบอกว่าก็ไม่ได้เจอน้องมิกมาแบบหกปีจะเจ็ดปีแล้วหรือเปล่าน้องก็คือแบบไม่ได้เจอกันเลยพี่เหมียวเขารู้สึกว่าเขาจะอยู่ต่างประเทศนะอยู่อเมริกาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเท่าไหร่ น่าจะทำงานอยู่ที่นั่นแต่งงานแล้วมั้งน่าจะแต่งงานแล้วล่ะเราว่าเพราะอายุห่างจากน้องมิกเยอะเหมือนกันอยู่นะคะก็เขาก็แบบว่าเอออวยพรให้น้องมิกมีความสุขเออได้ทำสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็แบบให้ทำต่อไปพี่ก็คอยดูคอยแบบ คอยดูอยู่ห่างๆอยู่เสมอ และอีกอันหนึ่งที่เด็ดมากก็คือพี่เหมียวอ่ะ ฝากฝังน้องมิกไว้กับพี่เอิร์ธด้วยนะคะพูดว่าเออฝากน้องเอิร์ธนะให้ช่วยดูแลน้องมิกดีๆถ้าน้องมิกดื้อก็สามารถ direct message นะคะ ดี เอ็ม ไปหาพี่เหมียวได้เลยนะคะ
ฝากพี่เอิร์ธนะคะ น้องเอิร์ธดูแลน้องมิกดีๆด้วย ถ้าดื้อ direct message มาได้เลย
<laughs> คือแบบ เอาตรงความรู้สึกอะมันไม่เหมือนฝาก จิ้นไปไหมอะ <laughs> มันไม่ มันไม่เหมือนฝากน้องให้ดูแล มันดูแบบเหมือนกับว่าเหมือนพี่เหมียวรู้อะไรอะแล้วพี่เหมียวก็แบบเปิดก่อนอะว่าแบบ เออเออพี่รู้นะแบบสองคนเนี้ยเออแบบ เอออยู่ด้วยกันใช่ไหมก็แบบว่าช่วยกันดูแลกันไปนะอะไรประมาณเนี้ย feel มันได้อย่างนั้นนะ <laughs> แล้วไม่ใช่แค่นั้นคือสีหน้าพี่เหมียวตอนที่พูดนะคะมันก็เขาก็ดูแบบอืม <laughs> เขาก็ดูเหมือนรู้อะไรแล้วน้องมิกเองก็ทำหน้าแบบอืมพูดถึงพี่เอิร์ธได้เหรออะไรอย่างนี้นะคะก็แตกต่างกันไปหลายคนก็แบบไม่คิดเหมือนกันนะว่าพี่เหมียวจะพูดแบบว่าฝากน้องมิกไว้กับพี่เอิร์ธให้พี่เอิร์ธช่วยดูแลก็ไม่คิดนะว่าพี่สาวแท้ๆของน้องมิกจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะคะก็นั่นแหละก็จบไปสำหรับคำอวยพรแล้วก็ขอพูดอีกนิดนึงเรื่องคำอวยพรก็คือเป็นคลิปที่โรสเคยพูดไว้คลิปก่อนหน้านั้นว่าพี่เอิร์ธอ่ะเขาก็ได้แบบถ่ายเป็นคลิปอวยพรน้องมิกไว้นะคะแล้วครั้งนี้ก็เป็นเราจะได้เห็น react ของน้องมิกตอนที่ดูคลิปที่พี่เอิร์ธอ่ะมาอวยพรนะคะ ในนั้นน่ะก็จะเห็นว่า โรสว่าน้องเขินอะน้องดูไปแล้วก็เขินไปอะแล้วด้วยคำพูดอาจจะไม่เหมือนปกติที่คุยกันก็เลยทำให้น้องแบบแซวนิดนึงอ้าวเรียกตัวเองว่าเราเหรอเรียกน้องมิกว่านายเหรอนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็แบบมีการท้าทายพี่เอิร์ธว่าอ่ะให้มาพูดต่อหน้าสิอย่ามาพูดแค่ในคลิปมาพูดต่อหน้าด้วยสิอืม
Happy Birthday นะครับน้องพิกซิลขอให้น้องพิกซิลนะฮะมีความสุขมากนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกปรารถนานะครับเรารู้ว่าตอนเนี้ยนายเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมแล้วก็พี่คนนี้นะฮะจะคอยเป็นกำลังใจให้น้องพิกซิลอยู่ตรงนี้
เราอะ เราอะ
ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็ บอกได้ทุกเวลานะครับเป็นไงใจดีไหม <laughs> แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรอีกเพราะว่า ไม่ค่อยชิน <laughs> ปกติก็เถียงกันตลอดเวลาแต่อะไรขอพูดดีๆบ้างก็ หวังดีเสมอนะครับแล้วก็ take care ตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ก็อืม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
พูดต่อหน้าเลยจ้ะ
ไว้ เดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะ <laughs> ก็อย่าดื้อเยอะนะครับอืมอย่าดื้อกับแฟนคลับด้วยนะอย่าหยิกหลังใช่ไหมหยิกหลังใช่ไหมหยุมคอเออครับผมก็
ไม่ดื้อจ้ะ
happy happy ครับ บ๊ายบาย
โอเคค่ะสำหรับโมเมนต์จากในไลฟ์เมื่อวานนะคะเป็นปาร์ตี้ทิปปาร์ตี้วันเกิดของน้องมิกอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าโรสทำอะไรผิดพลาดหรือพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อยากไปบาหลีครับผมอยากไป อยากไปทะเลครับ อยู่กับใคร อยู่กับใครก็ได้ครับโตแล้วฮะ อ่า ให้ฝากให้พี่เอิร์ธหน่อย นะ แต่ไม่กล้าแกะแต่เดี๋ยวส่งให้พี่เอิร์ธนะครับ
ของพี่เอิร์ธ
อ้าวสมพรเราไปไหนอ่ะ